สวัสดีครับ อี พี ที่สิบแปด พบกับผมโหน่งนำไทยนะครับ อี พี นี้จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับกำไล รุ่นอจินไตยรวยทันตาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ อยากมีกำไรต้องหากำไลดีๆมาใช้ นะครับ ส่วนในเรื่องราวของรายละเอียดนั้นมีอะไรที่น่าติดตามน่าสนใจเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ครับ อี พี นี้เรามาศึกษาหาความรู้ไปพร้อมๆกันครับ เกี่ยวกับกำไลของหลวงปู่ละมัย ฐิตมโนรุ่นอจินไตยรวยทันตาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งกำไลรุ่นนี้นะครับก็จะมีการจัดสร้างเพียงสองเนื้อเท่านั้นนะครับ ก็คือเนื้อนวโลหะ แล้วก็เนื้อสำริดนะครับ ที่ผมมีอยู่ขณะนี้นะครับ ที่เอากำลังขึ้นให้ชมขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ เนื้อนวโลหะ นี่นะครับ มีการจัดสร้างสองขนาดนะครับ ก็คือกำไลวงใหญ่ แล้วก็กำไลวงเล็กนะครับ อันนี้เนื้อนวโลหะนะครับ เนื้อนวโลหะจะมีการตอกหมายเลขเรียงเบอร์ที่ด้านนอกนะครับ เนื้อนวโลหะ วงใหญ่นะครับ จัดสร้างห้าร้อยวง ส่วนวงเล็กสามร้อยสิบเก้าวงนะครับ นี่นะครับ มีการตอกหมายเลข แล้วก็จะมีการตอกโค้ดที่ด้านในนะครับ มีการตอกโค้ด อักขระตัวละดาวกระจายล้อมรอบแบบนี้นะครับ ส่วนความกว้างนะครับ อันนี้คือวงใหญ่นะครับ ความกว้างวัดจากด้านในประมาณหกเซนติเมตร แต่ว่าสามารถ ถ่างแล้วก็หุบได้นะครับ บีบให้หุบแล้วก็จับถ่างขยายได้นะครับ เป็นลักษณะ เขาเรียกว่าท้องปลิงนะครับ กำไลท้องปลิงนะครับ ความกว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ ความกว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตร นะครับ นี่คือกำไลท้องปลิงเนื้อนวโลหะนะครับ จัดสร้างเพียงห้าร้อยวงนะครับสำหรับขนาดใหญ่นะครับ ส่วนขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กจัดสร้างเนื้อนวโลหะสามร้อยสิบเก้าวงนะครับ นี่นะครับ มีการต่อโค้ดที่ด้านในนะครับ ด้านในท้องปลิงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการตอกเลขนะครับ ตอกเลขเรียงเบอร์ที่ด้านในนะครับ ตอกเลขเรียงเบอร์ที่ด้านใน นะครับ สวยงามนะครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ เนื้อนวโลหะ นะครับ เนื้อนวโลหะ เส้นผ่าศูนย์กลางด้านในนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางด้านในก็ประมาณห้าเซนติเมตรนะครับ สามารถ บีบให้หุบ ให้แคบเล็กลงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะขยายให้ใหญ่ขึ้นได้นะครับ นี่คือกำไลวงเล็กนะครับ บางท่านก็เอาไปจับขอบเงินขอบทองนะครับ ไปให้พวกร้านทองร้านจิวเวลรี่เขาทำให้นะครับ จับขอบ นะครับ ตีเงินตีทองหุ้มนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเนื้อหานะครับ ก็คือเนื้อสำริดนะครับ ซึ่งผมไม่มีตัวอย่างมาให้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพจากหนังสือขึ้นให้ชมนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับจำนวนจัดสร้างนะครับ เนื้อสำริดจำนวนจัดสร้างวงเล็กหนึ่งร้อยห้าสิบวง วงใหญ่ห้าร้อยวงนะครับ ต่อโค้ดอย่างเดียวนะครับ จะไม่มีหมายเลขกำกับนะครับ ถ้าไปเจอที่ไหนนะครับ ถ้าบอกว่าเป็นเนื้อนวโลหะ ต้องขอชมเลขเรียงเบอร์ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีเลขเรียงเบอร์ ให้ตีเป็นเนื้อสำริดไปได้เลยนะครับ นี่คือความรู้ดีๆ เล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันนะครับ ถ้าสนใจอยากได้ไว้บูชานะครับ ทักแชทแอดไลน์กันได้ที่ แอท แอล ดี วี สามศูนย์สามสอง เอ็น มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ แอท แอล ดี วี สามศูนย์สามสอง เอ็น ห้องพระโหน่งนำไทยนะครับ หรือจะโทรสอบถามกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก เก้า ห้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก เก้า ห้า เก้า โหน่งนำไทยนะครับ ก่อนจากกันขออำนาจบุญบารมีขององค์หลวงปู่ละมัย ฐิตมโน ช่วยอำนวยอวยชัยให้พี่สาวพี่ชาย โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลใหญ่ทำมาค้าขายก็มีแต่กำไรกำไรกำไรนะครับ ไม่เจ็บไม่จนแคล้วคลาดปลอดภัย เอาไว้พบกัน อี พี หน้า อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ